ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Honda นะงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาดูกันว่า Honda มีอะไรที่เปิดตัวและมีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ อยากบอกว่าที่เราเห็นเปิดตัวเนี่ยเราสามารถไปทดสอบขี่ได้ที่สนามลานข้างๆเนี่ยนะครับ อยากบอกว่า Honda เอามาให้ลองกันแบบครบๆเลย บางคนบอกจะเดินมายังไง จะมีตัวรถรับส่งนะครับไปที่ลานแล้วเราก็อยากลองคันไหนก็ลองไปนะครับ เรามาดูกันต่อว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในวันนี้นะครับ วันนี้คือนี่คันนี้คือ Honda Super โฟร์ เรียกว่า อีกหนึ่งตำนานนะครับ ที่กำลังจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าอันนี้คือ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Final Edition นะครับ กับโปรเจกต์ Big One ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสอง อ่า Big One ตอนนั้นจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาจะเป็น ซี บี พัน พันซีซีนะครับ แล้วก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ที่ท่อออกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ท้ายกระดานหัวฉีดปี สองพันสาม นะครับ แล้วก็เนี่ยลากมาเรื่อยๆๆๆจนถึงปัจจุบันนี่คือ Final Edition ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ความพิเศษของ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ตัวนี้คืออะไร เขายังเป็นกลิ่นอายของรถโมเดลยุคปี เก้าสิบ อ่าย้ำคำว่าปี เก้าสิบ นะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดใครตามมาตั้งแต่คลิป EICMA ที่เราไปถ่ายกันที่ EICMA นะครับ อนาคตเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกเทรนด์หนึ่งละอ่าสำหรับรถที่เป็นแนวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรถโมเดลใหม่ ได้ความการขับขี่ที่เหมือนรถยุคใหม่ จริงๆอ่ะถ้าถามว่าอย่างนั้นอ่ะรถยุคใหม่มันขี่ดีในกว่าในทุกมิติแหละ แต่สำหรับคนที่ลองนึกภาพอ่ะอยากเติมเต็มความฝันวัยเยาว์นะเราเคยอยากได้ ซี บี Super โฟร์ ในยุคปีประมาณ เก้าสิบ สองพัน ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ยังเป็นกลิ่นอายที่เป็นอารมณ์ที่ใกล้เคียงแบบนั้นอยู่อ่าซึ่งเนี่ยกำลังจะหมดไปแล้วนะแล้วผมชอบสีเนี่ย นี่คือสีเหมือนสมัยยุคปีเก้ากว่าเลยอ่าถ้าตามตั้งแต่ ซี บี พันนะนี่คือสีตั้งแต่สมัยยุคนั้นเหมือนกัน เป็นสีใช้ว่าน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าเป็น Final Edition แล้วนะครับ เรามาดูเรื่องราคากันหน่อย ราคาตัวนี้นะครับ Honda เปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในตัวที่เป็นไฟกลม ถ้าเป็น Super Body All จะอยู่ที่ หกแสนถ้วนนะครับ แล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหน ถ้าเป็น Body All จะเป็น Half Fairing ขี่ Touring ก็จะได้เป็น feel ที่ ตัดลม อ่า แล้วก็เป็นไฟหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อีกหนึ่งกลิ่นอายที่ในยุค เก้าสิบ น่ะ รถ fairing เขาจะเป็นแค่ half fairing ไม่ full fairing คือจะมี fairing แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์ เจ ดี เอ็ม ที่แท้ true ในยุคปี เก้ากว่านั่นเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมามาดูกันต่อนี่คันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Goldwing นี่คือที่สุดของที่สุดของรถ touring หรือว่ารถเดินทางบนถนนนะครับ เขาเรียกว่าโซฟาวิ่งได้นะครับ กับรถ Honda Goldwing มี Airbag ด้วยนะครับ สมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีระบบ Airbag ถุงลมเหมือนรถยนต์เลย อันนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ หรือว่าตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Goldwing นะครับ Anniversary ห้าสิบ ปีของ Goldwing เลย เป็นรถที่ผมบอกเลยว่าขี่ดีมาก แล้วมีระบบ ดี ซี ที ด้วยสังเกตว่าจะไม่มีก้านคลัตช์นะครับ ไม่มีขาคันเกียร์ เพราะระบบเขาเป็นเกียร์ Dual Clutch นะครับ Dual Transmission ที่ ระบบเกียร์ไฟฟ้าจะเข้าให้เอง หรือเราจะขับ manual ก็คือสามารถกดด้วยปลายนิ้ว แล้วผมชอบความที่ว่าด้านหน้าเขาเนี่ย เขาจะไม่ได้เป็นโช้คที่แบบเป็นขาคู่อ่าเหมือนสไตล์มอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปนะครับ เขาจะเป็นอารมณ์แบบ อ่าเป็นจะเป็นคล้ายๆกับพวกเป็นเขาเรียกว่าช่วงล่างจะเป็น feel ที่ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร ขี่ดีมากผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่ดีมาก รถใหญ่น้ำหนักเยอะ แต่เป็นอะไรที่ขี่สนุกมากๆนะครับ กับ Honda Goldwing ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ Honda Goldwing ผมบอกเลยว่าสายเดินทาง ยิ่งถ้าเกิดสายมีคนซ้อนนะครับ คนซ้อนที่คนซ้อนที่ต้องการความสบาย ตัวเนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ มีลำโพงนะครับ ฟังเพลงได้ด้วย Honda Goldwing ครับ ต่อมาอันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวใหม่ณวันนี้เลยที่ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับ เอ็กซ์ แอล เจ็ดร้อยห้าสิบ Trans L นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบใหม่ละ สังเกตว่าไฟหน้าเนี่ยเราจะเห็นที่ EICMA เมื่อปีที่แล้วอ่ะเป็นเรื่องปกติที่เปิดตัว EICMA นั่นคือรอบแรกของโลก เปิดตัวและขายจริงก็อาจจะ delay มาปีนึงเป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งวันนี้เมืองไทยเรามานะครับกับ Trans L ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมบอกเลยว่าคลาสเจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี อ่ะ Dual Purpose นะครับ ทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีกับ Honda Trans L ที่ขับสนุกกว่าเครื่องบล็อกนี้บอกเลยว่ามันมากกับ สอง สูบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ในเรื่องราคา นี่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ กับ Honda Trans L ตัวนี้ก็เปิดตัวอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ในบูธนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเปิดตัววันนี้วันแรกเลยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ Africa Twin อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเลยเยอะ ตัวนี้มีทั้ง manual หรือเขาเรียกว่าเราสามารถเข้าเกียร์กำคลัตช์ได้เหมือนรถปกติ หรือจะเป็นออปชันที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นระบบ ดี ซี ที นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราชอบสายแบบอยากกำคลัตช์เอง หรืออยากเป็น ดี ซี ที ที่แบบว่าให้รถมันจัดการเข้าเกียร์ให้เหมือน Goldwing หรือ Honda ดี ซี ที อ่ะถ้าใครได้ลองก็จะรู้ว่าดีมากนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ อยากรู้ว่าระบบเกียร์ธรรมดาเป็นไง หรือ ดี ซี ที เป็นไง ใครยังไม่เคยขับ อาจจะนึกไอเดียไม่ออก เคยอาจจะฟังรีวิวผมมาเยอะมากเลยรู้หลักการมันทำงานแล้วว่าเป็นไง แต่ยังไม่เคยรับรู้ถึง feel ว่าเป็นไง เราสามารถไปลองขี่คันจริงได้ครับ ได้ที่ที่เนี้ยงาน Motor Expo นะครับ ทาง Honda จะมีในส่วนของตัวรถให้เราทดสอบขับขี่หมดเลย ทั้ง E-Clutch ทั้ง ดี ซี ที ที่ลานข้างๆเนี่ยมีรถรับส่งให้ อย่าลืมมาลงทะเบียนไปทดสอบลองขับขี่กันได้ทุกรุ่น ลองให้รู้ไปเลยว่าแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่อ่าถ้าเป็น ดี ซี ที นะครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าในตัว เอ็ม ที อันนี้พอดี เอ็ม ที ตอนนี้ไม่มีจอดอยู่นะครับ เอ็ม ที จะอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ กับ Honda Africa Twin ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง Club House อ่า ซี ที หนึ่งสองห้า Monkey รถน่ารักอะไรก็ไปผมว่าฝั่งนี้นี่คือวัยรุ่นเด็กแนวนะครับ เป็นรถที่ใช้คำว่า หนึ่ง คนจะมีหลายคันนะครับ มี Monkey ก็ต้องมี ซี ที มี ซี ที ก็ต้องมี Monkey นะครับ แล้วก็เอาไปแต่งต่อ บางคนมี Monkey หลายคันด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นตัวรุ่นนี้นะ limited อีกรุ่นอะไรก็ว่าไป Honda คือทำรถออกมาได้หลากหลายมาก เรามาดูข้างหลังกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็น Honda เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ เครื่อง ห้าร้อย ซีซี กับรถสไตล์รถ touring นะครับ ราคาเข้าถึงง่ายกับราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ บอกเลยว่ามือใหม่ ก็ได้มือเก่าก็ดีนะครับ เพราะด้วยอย่างที่บอกว่ารถพิกัด ห้าร้อยซีซีอ่ะและเครื่องบล็อกนี้คือจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับในซีรีส์ ห้าร้อยซีซีอ่ะ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ซี บี ห้าร้อย เครื่องเนี่ยเขาบอกเลยว่า ภาษาถ้าเอาเปรียบเทียบกับเวฟมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มี bug นะครับ เป็นรถที่เครื่องทนมาก แทบจะเรียกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขับไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆเนี่ยรถเขามีรอบสวิตนะมีรอบตั้งวาล์วตั้งอะไร แต่ผมงงว่าต่างประเทศเนี่ยบางคนเนี่ยเอามาขิงกันนะครับบอกวิ่งเป็นแสนโลแล้วผมไม่เคยตั้งวาล์วเลยรถก็ยังวิ่งได้ปกตินะครับ ซึ่งมีในโลกเนี่ยมีไม่กี่รุ่นที่ทำได้ ซึ่งในซีรีส์ของ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย หรือเครื่องบล็อก ห้าร้อยซีซีของ Honda เป็นอารมณ์นั้นจริงๆ คือเครื่องถึกและทนมากๆนะครับ เหมือนเป็นเอาง่ายเหมือนเวฟอะที่ขับยังไงก็ไม่พังนะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเวฟของบิ๊กไบค์นะที่ว่าค่อนข้างมีเครื่องที่ค่อนข้างทนเลยทีเดียว ต่อมามาดูนี่ อันนี้ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ สีใหม่ อันนี้สีที่ผมเพิ่งเพิ่งมาเห็นที่ อีกมาเลยนะ สวยมากเลยสีเนี่ย สีขาวนะ เป็นขาวด้านนะครับ ตัดกับน้ำเงิน หล่อมาก ผมบอกเลยเป็นสี Special Edition ที่ทาง Honda เอามาจอดนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ กับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ แล้วก็ในส่วนของผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะครับ งบ หกพัน กว่าบาทได้ขับ เอ็กซ์ เอ ดี วี แล้ว ตัวนี้ก็จะมีหนึ่งรุ่นที่เป็น ดี ซี ที นะครับ มาดูกันต่อนะครับกับคันนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ พื้นฐานแพลตฟอร์มมันก็จะเหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี แต่เขาจะปรับ character ให้เป็นรถสไตล์สกูตเตอร์ทางดำอ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี จะออกแนวเป็นรถที่แบบทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีนะครับ แต่ Forza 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 สามารถศูนย์เราเห็น Forza เต็มเมืองไปหมด แต่ตัวนี้คือลูกพี่ใหญ่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ที่เป็นระบบ ดี ซี ที ผ่อนเหมือนกันเริ่มต้น หกพันห้าร้อย กว่าบาท เบาสบายเหลือเกินนะครับ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ราคาแนะนำขายนะครับ เดี๋ยวยังไงลองมาดูโปรโมชั่นอะไรที่บูธของ Honda ได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับ อันนี้นี่ อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมว่า Honda ทำราคาดีมากเลย Hornet Hornet พันนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Naked Bike พันซีซีรถสปอร์ตของ Honda นะครับ ที่ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ขี่นะ แต่ผมเชื่อว่ามันขี่ดีมาก เพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เป็น Flybase แล้วก็ Naked อะ Naked Bike เป็นรถที่ขับสนุกอะไรยังไงอยู่แล้ว แบบไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะ แล้วอยากบอกว่าตัวนี้ได้ร่วมตัวโช้คหลัง Öhlins เนี่ยนะครับ ราคา สี่แสนกว่าบาทนะ Öhlins นะครับ แล้วก็ Brembo ตัวนี้ เป็น Brembo สไตล์มาด้วยนะครับ ช่วงล่างมาแบบจัดเต็มแล้ว กับ Hornet พันนะครับ ต่อมาคันนี้ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันเนี้ย ถ้าคนอยากจะถามว่ารายละเอียดเป็นยังไง ผมกล้าพูดเลยผมเป็นหนึ่งคนที่เราพูดได้เพราะผมซื้อมาเป็นเจ้าของแล้วหนึ่งคันนะครับ กับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Double อาร์ อาร์ นะครับ แต่โฉมเนี่ยเป็นโฉมในปี สองพันยี่สิบห้า ละ ขี่ดีโคตร บอกเลยว่าขี่ดีมาก ตัวผมผมว่าขี่ดีนะ ตัวนี้ขี่ดียิ่งกว่า ตัวนี้จะได้ความไฮเทคตรงที่ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีลิ้นเร่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่แบ่ง สี่ สูบใช่ไหมจะมี สอง สูบเนี่ยที่เขาแยกกันทำงานแยกกันทำให้เวลาเรานอนโค้งเนี่ย จะมีการเปิดปิดลิ้นคันเร่งสี่สี่ลิ้นจะเปิดไม่เท่ากัน มันเลยทำให้การจังหวะที่เราเล่นโค้งอยู่ มันนิ่งยิ่งขึ้น ใครเคยขี่รถแล้วบอกเข่าไม่เช็ดพื้นผมว่าขี่คันเนี้ยอย่าว่าแต่เข่าเลยศอกจะเช็ดเอานะครับ เพราะว่าผมศอกเช็ดพื้นครั้งแรกก็เพราะรถรุ่นนี้นี่แหละ เพราะมันนิ่งมันขับแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจไปหมด แล้วมันเป็นรถที่ขี่สนุกมากกับ Honda ซี บี อาร์ พัน Double อาร์ อาร์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ กับ Fireblade ต่อมาเรามาดูที่นี่ อันนี้คือ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ที่ ผมชอบตรงที่ว่าเขามีระบบ e-clutch นะครับ e-clutch เนี่ย ถ้าเรามาดูเราจะเห็นว่าเหมือนจะมีอะไรปูดๆขึ้นมานะ บริเวณนี้ จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าในการดึงหรือเหนี่ยวคลัตช์ให้ ข้อดีคือเราไม่ต้องกำคลัตช์เราไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ แต่ สังเกตว่ารถเขายังมีคลัตช์ให้เรากำอยู่นะ คือ รถมันยังมีคลัตช์ให้กำแต่ไม่จำเป็นต้องกำแต่ถามว่าทำไม Honda ถึงมีไว้ Honda คำนึงถึงว่าบางทีเราเฮ้ยเราอยากจะกลับมากำคลัตช์ Honda บอกเลยว่าอยากกลับมาขับแบบ old school แล้วก็แค่กำคลัตช์มันจะกลายเป็นรถที่มีคลัตช์เหมือนปกติเลย เพียงแต่ระบบ e-clutch จะเป็นระบบที่เข้ามาช่วยในบทที่เราขี้เกียจกำคลัตช์ซึ่งเป็นระบบ main หลักนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ อย่างที่บอกเลยคือ ผมอยากจะให้ทุกคนได้มาลองนะครับ แล้วก็ Honda เขาเปิดโอกาสให้ลองในงาน Motor Expo จริงๆ ที่เราสามารถไปลองกันที่ลานข้างๆเนี่ยลานฮอด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ มีรถรับส่งให้นะครับ ก็มามาลงทะเบียนกันที่ในบูธนี่แหละ บอกเลยว่าอยากลองทำไง เดี๋ยวเขาจะพาไป แล้วก็นั่งรถไปที่ลานทดสอบนะครับ เราสามารถขี่ได้หมดเลยบิ๊กไบค์ที่เราเห็นนะครับ อยากขี่รุ่นไหนลองขี่ แต่ตัวที่ผมอยากให้ขี่ที่สุดคือ e-clutch นะครับ เราจะได้เข้าใจคอนเซปต์ว่า เฮ้ย e-clutch มันดียังไง มันเป็นอะไรยังไง e-clutch ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรถเขาเรียกว่ามือใหม่อย่างเดียว e-clutch เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็น new norm ในอนาคต รถ big bike ส่วนใหญ่อนาคตจะต้องเป็นอย่างนี้ละไอ้รถที่ต้องมานั่งกำคลัตช์เอง มันจะกลายเป็นรถที่ตกยุคโอ s คูลไปแล้วนะถ้าพูดถึงในอนาคตนะครับ เพราะว่าการที่ลองนึกภาพไหมเราชอบรถทำไมเราถึงอยากขับสกูตเตอร์ เพราะเราขี้เกียจมานั่งกำคลัตช์เราอยากบิดอย่างเดียว ใน Honda e-clutch เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ตัวเนี้ยจะได้ยิ่งกว่าคือ เราสามารถเล่นของอัตราทดเกียร์ได้อ่าบางคนบอกว่าขับสกูตเตอร์ สิ่งที่สกูตเตอร์มีคือการไร้รอยต่อของเกียร์ แต่บางคนยังรู้สึกอยากสนุกการ change เกียร์นะ อยากลดเกียร์ อยากวิ่งในเขา อยากลดเพิ่งยังมีการเตะเกียร์ ตัวนี้ยังคงเตะเกียร์ได้อยู่ แต่เราไม่ต้องมานั่งโฟกัสเรื่องการกำคลัตช์จังหวะไหน ปล่อยคลัตช์จังหวะไหน มือใหม่ไม่ต้องกลัวออกตัวดับนะครับ มือเก๋าบางทีเราใช้งานเป็นชีวิตประจำวัน ขี่รถในเมืองที่รถติดๆแต่ไฟแดงเยอะเหลือเกิน โดยปกติแล้วเวลาเราเจอไฟแดง เราต้องมานั่งกำคลัตช์นะ เตะเกียร์นะ เพื่อเข้าเกียร์ว่าง เวลาไฟเขียวปุ๊บเราต้องมานั่งกำคลัตช์นะ เตะเกียร์เพื่อออกตัวเลี้ยงคลัตช์ออกไป แต่ถ้าเป็นระบบ e-clutch เราเจอไฟแดงเรากำเบรกอย่างเดียว เกียร์ช่างมันไว้ คามันไว้ คลัตช์ก็ไม่ต้องไปกำเพราะว่ารถเขาจัดการให้หมด แล้วพอเวลาไฟเขียวเราเปิดคันเร่งอย่างเดียวรถมันก็ไปต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลามานั่งกำคลัตช์เตะเกียร์ ใครที่ใช้งานรถในเมืองจะบอกเลยว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกที่เป็นอารมณ์เดียวกันกับสกูตเตอร์แหละที่เราไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์นะครับแต่ยังมีอัตราทดเกียร์ให้เราเล่นได้อยู่นะครับกับ Honda e-Clutch อยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆเลยกับคำว่า e-clutch นะครับแล้วก็ทำให้รถมันขับสบายขึ้น ขับสนุกขึ้น แล้วก็เพลิดเพลินกับการขับขี่ได้ยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็โดยประมาณที่เราพามาชมกับบูธของ Honda ณงาน Motor Expo นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือ วันนี้ ในนี้เขามีงานเรื่องงานขาย แต่บางคนบอกว่ายังนึกไม่ออกว่าอยากเล่นรุ่นไหนอะไรยังไง ผมแนะนำว่าให้ไปลองคันจริงเลย เป็นค่ายเดียวเลยที่มีให้มาลองนะครับ เราไปลองเลย ลองให้หนำใจเลย ลองให้รู้เลย e-clutch เป็นยังไง ดี ซี ที เป็นยังไง หรือรถแต่ละรุ่นมี character แบบไหนอะไรยังไง ลองเสร็จปุ๊บ เรารู้แล้วว่าเราถูกใจถูกจริตแบบไหน ก็เข้ามาซื้อเข้ามาจองกันที่บูธของ Honda ณงาน Motor Expo ได้เลยนะครับ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณและไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ